ค่ะ อีกข้างหนึ่งก็คือซีรีส์ 6 นั่นเองนะ ก็ใช้การผ่าตัดนะคะ ข้างนี้ ก็ทุกคลิปอะค่ะ ส่วนใหญ่นะ ถ้าเป็นเบนซ์ BM เนี่ยที่เป็นกาวแข็งนะคะ ที่ร้านจะใช้การผ่าตัดนะ ถ้าตะเข็บน้ำไม่เข้า พอเราตรวจเช็คแล้วก็จะใช้การผ่า เพราะว่าเราไม่อยากกระทบกาวของเขานั่นเองนะ เพราะถ้ากระทบกาวก็คือตลิ่งพังนะคะ น้ำเข้าได้จ้า ทวีชัยการช่างก็ต้องใส่ใจนะคะ เพราะเปิดร้านมาพอสมควรแล้วก็ความไว้ใจของลูกค้านะ ก็ไม่แถมงานไปนะ ก็คือไม่แถมน้ำเข้า อันนี้ก็คือรถจมน้ำมาเนาะก็ดูอะไหล่หลายชิ้นหลายอย่างก็คือใช้ได้หมดนะ แต่ว่าอะไหล่ที่อยู่ข้างล่างก็ไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่านะคะ อันนี้ก็คือลูกค้าก็ต้องไปจัดการเอากับอะไหล่ตัวเองเนาะเพราะว่าหน้าที่ของทางร้านก็คือ เช็ดล้างทำความสะอาดให้ดูดีนะคะ อยากได้เบอร์โทรก็เข้าไปที่ทวีชัยการช่าง ซ.บางแวก 78 ค่ะ ก็เข้าไปได้เลยนะคะ เพราะว่างานที่ร้านก็ต้องโทรจองนะคะ เพราะว่าไม่งั้นก็จะได้งานช้าค่ะ